น้องเชนจ๋ายินดีด้วยน
นะสวัสดีครับโอ้
ดีใจ
ใช่ไม่จะ
ะ
ด้วย
บอกว่าปีนี้ผูกพันกับ Workpoint นะก็วันนี้ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวดีนะฮะที่ห้องข่าวบันเทิง
ครับ ที่แรกเลย
แต่นี่คือแบบว่าอาจจะบอกตรงๆก่อนว่าเราเราบอกแบบคนที่ติดตามเรามานะแล้วก็พี่ๆน้องๆที่อุดหนุนกันมานะเพราะจริงๆสมัยนี้ชาวเน็ตจะชอบแบบว่าอะไรนะเดี๋ยวไปบอกกำนันหมู่บ้านก่อนนะว่าดาราคนนี้ท้องห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เอออันนี้เอาแบบว่ามาคุยกันปกตินะครับเพราะว่าเราเรามาขอบคุณด้วยเพราะ
อืม
Workpoint เนี่ยถือว่าเป็นที่ที่อุดหนุนผมเยอะมากเลย แล้วก็มีบุญคุณกับผมมากนะฮะซึ่งตอนนี้ก็คือภรรยาเนี่ยท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
อ๋อเหรอครับ
อ่าใช่
ท้องที่สาม
ท้องที่สามแล้วก็มีสามคนครับคือจริงๆอ่ะคือผมมันก็ค่อนข้างค่อนข้างตึงเครียดเพราะว่าจริงๆ
โอ้โห
triplet หรือว่าแฝดสามเนี่ยมันเป็นอะไรที่อันตราย แล้ว
ครับ
อืม
ภรรยาเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ bed rest นะ bed rest คือแฝดสองใช่ไหม bed rest คือเหมือนแค่แบบนอนเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น triplet เนี่ยเขาบอกว่า
อ่า
complete bed คือเหมือนให้ใช้ชีวิตเหมือนคนป่วยตั้งแต่ห้าเดือน
อยู่บนเตียงเลยเหรอฮะยาว
เออแล้วจริงๆอ่ะคือมันเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ประมาณเดือนสองเดือนแรกเรารู้ว่ามีแฝดแหละแต่ไม่ถึงว่าไม่รู้ถึงขั้นว่าแฝดสามเพราะว่าฮอร์โมนภรรยาเนี่ยมันดีดขึ้นมาผิดปกติ
อ่าอ่า ครับ
ทีนี้พอหมอเขาก็อัลตราซาวด์สักพักหนึ่งหมอตาโตแล้วก็นึกว่าคือตอนแรกอ่ะมีความเสี่ยงที่แฝดคนหนึ่งเนี่ยจะดับไปตอนแรกเรารู้แหละว่ามีมีสองคนแล้วเพราะว่าฮอร์โมนมันสวิงมากแล้วมันมีแบบมีมีอาการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
พอหมอตาโตปุ๊บเกิดอะไรขึ้นหมอหมอบอกงานช้ากว่าที่คิดแฝดสาม
โอ
<laughs> แล้วก็ถ่ายรูปหมู่ให้ดูเหมือนที่ตะกี้เปิดให้ดูอันนั้นรูปหมู่รูปแรกแต่หลังจากนี้ถ่ายรูปหมู่ไม่ได้แล้วเพราะเขาเบียดกันแบบเยอะแยะมาก
้
ครับ
นะฮะ
ท้องต้องแบบใหญ่
โอ้โห
ใหญ่มากใหญ่มากคือคือตั้งแต่เขาห้าหกเดือนเนี่ยเท่ากับท้องเก้าเดือนแล้ว
มากเลย ครับ
คือมันสามสิบห้านิ้วแล้วเออนะฮะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ถือว่ามามาพูดคุยกับแฟนๆเลยแล้วกันมา
เออ
ครับ
หวนความหลังหน่อยนะเกิดว่าใครดูอยู่นะครับตั้งแต่ดาวน์โหลดเนาะดอกจันสามสามเก้าสมัยนู้นเลย
อืมอืม อ่าอ่าอ่าโอ้โหนานมาก
เออหรือว่าซื้อซีดีผมแผ่นละร้อยสามเก้านะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็หลายคนเริ่มจำได้ว่าเฮ้ยผมเคยร้องใจเกเรเพราะว่าพี่โอ๊ตปราโมทเข้ามา
ครับ
cover ใช่ไหม
อืม
นี่นะฮะก็ก็สิบสิบสิบห้าปีแล้วไหม
โอ้ย
ไปรุ่นสุดแล้ว
Nice to meet you
ผมว่า สิบห้า ปีสิบหก ปีสิบน่าจะ สิบแปด ปีแล้วนะฮะตั้งแต่ Nice to Meet You นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยห้องข่าวบันเทิงก็ถือว่าเป็นรายการแรกๆที่ผมเนี่ยปรับตัวเองมาขายของนะฮะ
อ่าใช่ใช่
ก็ตอนนั้นก็ก็เจอพี่ๆนี่แหละแล้วก็นี่วันนี้ก็ถือว่าฤกษ์ดีได้กลับมาสตูนี้แอร์หนาวมากเหมือนเดิมนะฮะ
วันแรกเลยกลับมา
มีความสุขมากแล้วก็จริงๆทุกทุกครั้งเนี่ยผมก็มีความสุขนะฮะเพราะว่าคือทุกบาททุกสตางค์ที่คุณอดอุดหนุนเนี่ยคือบางที on air บางทีมันก็ไม่ได้กำไรหรอกนะฮะแต่ว่ามีการสั่งซื้อซ้ำเนี่ย
อืม
ผมก็เอาไปทำหน้าที่คุณพ่อที่ดีนะฮะก็ถือว่าวันนี้ครอบครัวเราสมบูรณ์แล้วนะครับหลังจากนี้ก็คือตกลงกับทางทีมบอร์ดบริหารแล้วว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปีนี้เราปิดงบแล้วโอเคสวยงามเนี่ยเราจะเริ่มทำ
ครับ ครับ
ซี เอส อาร์ แล้วนะฮะเพราะว่า
อืม
สองสาม ปีที่ผ่านมาเริ่มเขาเรียกอะไรเหมือนกฎของแมสโลอ่ะเมื่อเรามีเสื้อผ้านุ่งห่มมียากินมีบ้านอยู่แล้วเราก็จะเริ่มขอบคุณทุกๆคนนะฮะซึ่งวันนี้นะครับอ่ะทำตามหน้าที่นิดนึงนะครับวันนี้ก็มามาเป็นสูตรใหม่จริงๆไม่อยากขายของเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ถือว่าทุกบาททุกสตางค์เป็นค่าคลอดลูกผมแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้อง
อืม ครับ <laughs>
admit สองเดือนล่วงหน้า ไม่รู้ค่าห้องนี่กี่ล้านนะเอาวันนี้อาจจะของแถมน้อยหน่อยเพราะว่าจะขอกำไรประมาณสายละร้อยบาทนะครับเอาวันนี้เอาตรงๆก่อนวันนี้มากับสูตรใหม่นะครับเป็นโกคอลลาเจนนะคือหลายหลายทีเนี่ยเราได้ยินลูกค้าบ่นบอกว่าโอ้โหคุณเชนเนี่ยทำให้คุณป้าเดือดร้อนแล้วก็เดือดร้อนยังไง
โอ้ยสงสาร
ตื่นเช้ามาต้องกินกระป๋องทองกลางวันต้องกินกระป๋องแดงเจาะจงเรื่องผิวตอนเย็นกินกระป๋องเงินเจาะจงเรื่องแคลเซียมข้อนะฮะแล้วบางทีท้องว่างก็ต้องกินคอลลาเจนแบบเม็ดกลูต้าแบบเม็ดให้ผิวกระจ่างใสเราก็เลยรวมทุกจักรวาลครับใส่เข้าไปในกระป๋องนี้แล้วคือได้ไตรเปปไทด์เนี่ยจากคอลลาจิเดิมนะฮะวิตามินซีจากเกาหลีนะฮะส่วนของ H คอลลาเจนแล้วก็ตัว silver ก็มี type ทูที่สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ตัวคอลลาเจนที่เป็นแบบเม็ดเนี่ย ceramide จากข้าวเนี่ยก็อยู่ในกระป๋องนี้แล้วนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ้ยป้าป้าไม่ได้อยากได้กระดูกนะป้าอยากได้ผิวบางคนบอกว่าป้าอยากได้ผิวอยากได้กระดูกด้วยบางคนบอกว่าไม่อยากได้ผิวอยากได้กระดูกเราเลยแก้ปัญหาใส่เข้าไปในกระป๋องนี้เลย
รวมไปเลยอืม
ถูกต้องแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัวที่เพิ่มเข้ามาคือไดเปปไทด์นะฮะหลายคนบอกว่าเอ้ยฉันเป็นกูรูเรื่องคอลลาเจนสมัยนี้ต้องไดเปปไทด์อันนี้ยอมรับครับแต่ว่าการจะชงให้ไดเปปไทด์ไม่เหม็นคาวและไม่เหลืองเนี่ยมันยากมากแต่ของเราเนี่ยถือว่าเป็นสูตรเดียวนะครับที่ยังได้เป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยทำให้เป็น
ยากยาก
number one brand เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ไปดูผู้ใช้จริงแล้วกันคือจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้กินตั้งแต่อายุสิบห้าถึงเจ็ดสิบเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้เอาคุณเจี๊ยบในวัยห้าสิบสองปีมาให้ดูคือคุณเจี๊ยบเนี่ยเขาก็อยู่ออฟฟิศมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นคนที่หมองคล้ำเพราะว่าโดนแอร์เยอะโดนแดดเยอะอะไรเวลาขับรถไปทำงานแต่ลูกเนี่ยคือโตขึ้นเรื่อยๆแล้วลูกก็บอกว่าแม่ลางานหน่อยนะใช้กฎลาพักร้อนหน่อยพาไปเที่ยวหน่อยนะครับแต่แม่ก็เที่ยวไม่ไหวเลยมากินโกคอลลาเจนครับทุกวันนี้ครับเข้าไป backpack นะกางเต็นท์แล้วก็ล่าสุดเนี่ยส่งภาพบรรยากาศมาคือไปพายเรือคายักกับลูกนะฮะแล้วก็ดำน้ำดูปะการังอันนี้ไม่ใช่สคริปต์ขายประกันนะคือเป็นกิจกรรมคนกินคอลลาเจนเฉยๆคือพายเรือดำน้ำดูปะการังปีนเขานะฮะแล้วก็ปีนเขาแล้วล่าสุดจองขึ้นภูกระดึงด้วย
อืม โอ้
นะแต่ตอนนี้ฝนตกก็เลยเบรกเอาไว้ก่อนแต่ว่านี่ครับถ่ายรูปกับสามีเนี่ยสามีคือใกล้ไซยิดแล้วแต่เจี๊ยบเด็กลงเด็กลงสามีก็น้อยใจครับนึกว่าภาพยนตร์เรื่องเบนจามินบัตตันนะ
ย้อนวัย
คือภรรยาเด็กลงแต่ว่าสามีก็ตามตามวัยนะเพราะฉะนั้นครับก็เชิญชวนมากินโกคอลลาเจนตัวนี้นะครับแล้ว
อืม